ของจริงไม่มีอวยดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับ Zeekr X เฮ้ยสองร้อยกว่าม้าพอครับ โอ้หนักด้วย ต่างกันแค่ไหนขับสองกับขับสี่ตัวไหนคุ้มตัวไหนเด็ดรีวิวสไตล์แจ่ม นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร ติดเครื่องหน่อยติดเครื่องหน่อย ครับ สวัสดีครับเจอกันแล้วครับกับน้าแจ่ม AZC Original ครับช่องเรียวช่องที่รีวิวรถแบบแท้ๆชัดๆของจริงไม่มีอวยดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับวันนี้ฮะ Zeekr ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะเขาบอกว่าอ่านว่า Zeekr ก็ต้อง Zeekr ครับ Zeekr X เราเห็นกันมาแล้วแวบๆช่วงนั้นที่ผมไปเดินผ่านในงานบางกอกมอเตอร์โชว์วันนี้เราจะมาลองของจริงฮะแล้วการลองของผมเหมือนเดิมครับจะไปทดสอบจะไปรีวิวแค่อย่างที่เขาเปิดบงเปิดบูธเปิดงานนะครับไปลองตามที่เขาว่าเนี่ยมันก็ไม่สะใจฮะนี่มันต้องมานี่ฮะกว่าจะหาเจอเขาบอกว่าตรงนี้เป็นศูนย์อบรมมั้งกำลังจะเปิดโชว์รูมใหม่นี่มันต้องแบบนี้ฮะเดี๋ยวเอาไปขับเลยแต่โอ้โหดูข้างบนฟ้าฝนไม่น่าจะเป็นใจนอกจากเราจะทดสอบว่ารถเขาสวยแค่ไหนดีแค่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับออปชั่นให้มามีอะไรบ้างอีกหนึ่งเรื่องครับขับเป็นยังไงเดี๋ยวลุยฝนก็รู้ไม่ต้องพูดเยอะสเปคเอาไว้ที่หลังตอนนี้ฝนมาแล้วไปลองขับก่อนดีกว่าเราจะไปลองกันที่ตัว standard นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้แหละตีล้านสองแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองคันนี้เสร็จจะไปต่อรุ่นท็อปที่เขาบอกว่าสี่ร้อยกว่าม้าในราคาแค่ประมาณล้านสามต่างกันแค่ไหนขับสองกับขับสี่ตัวไหนคุ้มตัวไหนเด็ดรีวิวสไตล์แจ่มไปชมครับเชิญ ไปเราไปลองกันเลยไหนสิ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ ใช้อย่างนี้แล้วดึงไม้เฉยเว้ย เออ เฮ้ยก็นี่ซิ่งเหมือนกันนะ กระจกไม่มีเสาโคตรเท่เลยว่ะ อันนี้แม่งดูดูสปอร์ตแหละชอบชอบเห็นไหมแว็บแรกก็ชอบแล้ว อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมผมไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
กวนนะ
ตายแล้วไม่มันเลยอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ
ขอขอพอ
ในเมื่อ
ดู torque นิดนึง
เขาอยากมาก็เราก็ต้องให้เขาไปฮะ พูดจากวัสดุเขาดูดีนะ
ดีเลยอ่ะ
ปึ๊บมีอย่างนี้อย่างนี้หน่อย นี่ทำอะไรได้บ้างเข้าเมนูหลักอะไรพวกนี้
ใช่ครับเอาไว้ตั้งค่า
กระจกมองข้างปรับตรงนี้
ขวาขวาได้ไหมครับ
ต้องเลือกไหมพูดถึงต้องเลือกไหม
ตอนนี้เลือกขวาอยู่ ได้
ปึ๊บอ่า
กระจกมองข้างซ้าย
อ่าข้างซ้ายปึ๊บ อ่าโอเคโหมดการขับขี่ก็ต้องปรับอะไรบ้าง
ก็
อ่า
มีมาตรฐานสปอร์ตนุ่มครับ
อัตราเร่งสปอร์ตนี่ผมเอาสปอร์ตเลย ระดับการสร้างพลังงานคืนเอาปกติ
พวงมาลัยสปอร์ต
สปอร์ตนี่มันจะเยอะปกติ
ปกติดีกว่าครับ
พวงมาลัยสปอร์ตโหมดหยุดรถชะลอคืออะไรวะ
มันจะหน่วง อ่า one pedal
อ๋อ one pedal ไม่เอา
เอาชะลอพอครับ
อ่า ไม่ชอบ one pedal นี่ไม่ชอบเลย
โอเคประมาณนี้
เฮ้ยเขาปรับอะไรวะเนี่ยบอก ใครปรับไว้วะเนี่ย อันนี้เขาจำไว้เขาจำไว้มี
จำไว้ครับ
memory ไว้ คนขับน่าจะสูงประมาณร้อยสี่สิบสองเอาละเดินทางอ๋อ อันนี้ตรงพวงมาลัย
ด้านขวาครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย
โอเค เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันตัวนี้ ตัวเริ่มต้น
ใช่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าพันด้วย
ครับ
ล้านสองเถอะ
อีกล้านสองมีทอนพัน
ทอนพันหนึ่งแถม wall charge
เอาเติม เติมไฟ แถมว่าชาร์จรับรถภายในเดือนสิงหาครับ
อ๋อ
ประกันชั้นหนึ่งด้วย
แถมประกันแถม wall charge
ใช
โอ่เค กี่แรงม้าคันนี้
สองร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้า
ขับเคลื่อนล้อหลังครับ
อ๋อขับเคลื่อนล้อหลังด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยน่าจะขับดีนะโหลุงนี้น่าไปลองในสนาม จริงๆเนี่ยเขามีให้ผมไปลองในสนามนะเมื่อวันที่แล้ว เขาก็ไปกันเยอะแยะเลยไปลองที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์เผอิญผมติดเรียน
ฮะ
drift
อ่า
ไปเรียน drift กับ circuit อยู่ก็เลยไปเขาใหญ่ครับก็เลยไม่ได้ไป
ครับ
นะครับไม่ได้ไปลองจริงๆมันต้องไปลองแบบโหดๆในสนามเลี้ยวเลี้ยวหน่อยนะดูความคมของของระบบขับเคลื่อนล้อหลังเสียดายเสียดายครับวันนี้ก็เลย มาลองหน่อยนะครับมาลองว่า จะเป็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้เราอยู่บรรยากาศแบบ ในเมือง
อันนี้เสียงอะไรอ๋อเข็มขัดขออภัยนะครับท่านผู้ชม
รัฐ อ๋อ belt ครับ belt ครับ
นี่
ตอนนี้คันเร่งกับเบรกจะเหมือนรถปกติ
อืม
อ่าเพราะเราไม่ได้เลือกเป็น เหมือน one pedal เพราะลูกค้าส่วนมากก็จะชินกับระบบออโต้ปกติ
แต่
อันนี้เหมือนเดิม
ใช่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 แต่คันเร่งมาดูดึงงักงึกงักไปหน่อย เบรกมันปักไปหน่อยอันนี้เราตั้งให้มันเบากว่านี้ได้ไหม ไม่ได้แล้ว
ถ้าเบรกไม่ได้ครับ
รู้แต่ขับในเมืองดูแรงเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าใช่
สองร้อยเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสองม้า
อุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสองเลยเหรอ
ครับ มอเตอร์เดี่ยวครับคันนี้
มอเตอร์เดี่ยวสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านหนึ่งเก้าเอออันนี้อันนี้ขับดีนะเนี่ยดูดูเร่งติดเท้าดี
ครับ
นี่ผมที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ จะฟังการเก็บเสียงครับ รอบข้างนะครับ อยู่ในเมืองเนี่ย คือบางทีคนจะฟังแต่เสียงลมนะครับ เรื่องการเก็บเสียงจริงมันต้องมีเรื่องของเนี่ย รถมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะ ขนาดรถไม่มีเสากลางนะ
แล้วตรงนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้ว
ใช่ เนี่ยพูดถึงเสียงรถรอบข้างเก็บได้ดีนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของเสียงลม อ่า นี่เราเราพูดกันไปแบบ real ๆสดๆเลยนะว่าขึ้นมาแล้ว ถ้าลอง test อะไรได้ก็ test เลยนะครับ เบาะนุ่ม แต่ Zeekr นี่ผมเบาะนุ่มนะ หลายรุ่น
ครับ ครับ
ดังนั้นที่ไปลองที่ไปลองนั่งเจ้าตัวรถตู้อะชื่ออะไรนะ
ศูนย์ศูนย์เก้า
เออใช่หกศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า นั้นเบาะเบาะคือหนังดีกว่าด้วย
นุ่ม อืม
ก็คืออัปเกรดจากตัวนี้ไปอีกอันนั้นเป็น Nappa ด้วยครับ
อ๋อเป็นแบบป้าหนังไฮโซไปเลย
แล้วตัวนั้นมีนวด มีนวดด้วย
นุ่ม
นั่ง นั่งจะนุ่มครับหกหกที่นั่ง
อันนี้ก็นั่งดีนั่งสบาย ช่องแอร์น่าจะออกแบบไว้ตรงนี้หน่อย เพราะว่าร้อนๆเนี่ยสมมติรถตากแดดร้อนๆเนี่ยมันร้อนเนี่ยมันร้อนหมดเลย
อืม
มันร้อนหมดเลยแล้วนี้แอร์เนี่ยเขาวางตำแหน่งไว้สูงเพราะว่าเขาต้องหลบจอนึกออกปะ
ครับ
คือปกติแอร์มันอยู่อย่างนี้ โดยรถทั่วไปแอร์มันอยู่ประมาณนี้ เวลาเป่ามา
อยู่ตรงจอพอดีแหละ
ใช่อยู่ตรงจอเวลาเป่ามาเนี่ย มันก็จะเข้าตัว อันเนี้ยมันไปอยู่สูง สูงเสร็จยังไงมันก็ต้องขึ้นหน้า
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยร้อน ตรงนี้ยังร้อนอยู่เลย
แต่คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะ
อืม
ถือว่าร้อนไหม ถ้ายังไม่ได้ติดฟิล์ม
ไม่ร้อนกระจกเขาเป็นนี่ป่ะ มีกันแสงยู
มันจะเป็นกรองแสงในตัวครับ
วี เลยป่ะ ใช่
คือลูกค้าหลายคนกังวลว่าหลังคาเนี่ยจะร้อนแต่
เดี๋ยวนี้ฟิล์มมีเยอะแล้ว
แต่ตอนเนี้ยยังไม่ติดฟิล์มก็ยังไม่ถือว่าร้อนมาก
ฟิล์ม ฟิล์มเนี่ยมันมีทั้งข้างในและทั้งข้างนอกแล้วปัจจุบัน
อ่าใช่ครับ
อ่าอย่างผมผมขายฟิล์มด้วย อันนี้โฆษณาซะเลยนะครับ สำหรับรถที่เป็นหลังคา panoramic อะไรเงี้ย ที่เป็นฟิล์มนิรภัยและกันแตกและกันร้อนด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ มาหาซื้อได้ที่ AZC Car Detailing นะครับ รถติดนะฮะ ตอนนี้เราเป็นการ test รถติด
ก็จริงๆ ถ้าเราอยู่กรุงเทพเนาะ นี่แหละชีวิตจริงๆของพวกเราเลย
ใช่ใช่
ที่ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ครับ
วิ่งได้กี่โล
เอ่อ สี่ร้อยสี่สิบ โลโดยประมาณ
สี่ร้อยสี่สิบ แบบมาตรฐานไหนอ่ะเขาวิ่งกันบางรุ่นเขาวิ่งกันห้าร้อย
มาตรฐาน อ่าตัวนี้มาตรฐาน
คุณขายได้เหรอสี่ร้อย
<laughs> มาตรฐานยุโรปเลยครับครับ
ปกติเขาจะใช้ตัวไหนกัน พวกรถทางฝั่งจีน
เอ่อ จริงก็เป็น ซี แอล ที ซี บ้าง เอ็น อี ดี ซี บ้าง
มันจะวิ่งได้สักกี่โลห้าร้อย
ก็ ประมาณ ห้าร้อยอัพ
ใช่ไหมมันเพิ่มไปเยอะ
ห้าร้อย อัพครับ
โอเค บางทีเราซื้อรถต้องดูหน่วยด้วยนะครับ ว่าที่เขาให้มาว่าวิ่งได้เท่านี้เท่านั้นเนี่ยวิ่งได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ดูที่หน่วยด้วยอ่ะแล้วทำไมเราไม่เอา เอ็น ที ซี ดี อะไรอะนะ
จริงๆก็โฆษณาสองแบบ ตอนแรก ดับเบิลยู แอล ที พี แล้วก็เป็น
อืม
เอ็น อี ดี ซีด้วย
อ่า
โฆษณาสองแบบครับ เพราะลูกค้าเดี๋ยวนี้เดินมาก็มักจะชอบถามแล้วแหละว่าเออมาตรฐานอะไร
อ่าลูกค้าเริ่มเริ่มอันนี้แล้ว
อ่าวิ่งวิ่ง วิ่งได้มาตรฐานอะไร แบตกี่กิโลวัตต์อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้คำถาม
อืม
เมื่อสมัยก่อนเราคุยกันรถน้ำมันใช่ไหมมา
ใช่ใช่ใช่
เต็มเต็มถังเท่าไหร่ วิ่งได้กี่กิโลกี่กิโลลิตร
อืมอืม
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนศัพท์พวกนี้ อ่า ความหมายเดียวกันแต่ใช้งานจริงๆก็ผมว่าไม่ต้องถึงห้าร้อยสี่ร้อยก็เหลือๆแล้วครับ
คือจริงๆมันมันอยู่ที่การขับขี่ด้วย
ครับ
ผมไม่ใช้รถไฟฟ้ามาหลายรุ่นนะครับคือรถบางรุ่นที่ยิ่งแรงม้าเยอะๆเนี่ยเขาให้กิโลวัตต์มาเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่งกินแบตถ้าเราซัด
ครับ
อ่าถ้าขับไปเรื่อยๆโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดแบตแทบทั้งนั้นแหละ
อืมใช่
บางคนไปอิงระยะทางเนี่ยมันก็เหมือนน้ำมันนะครับกดเยอะกินเยอะกดน้อยกินน้อยโหนี่รถติดเลยเนี่ยแล้วมันก็มีแบบเรดาร์เหมือนกันนะเนี่ย
เซ็นเซอร์รอบคันมันทำงานเจ็ดร้อยยี่สิบองศา
อืมทั้งสองตัว
สาม สามร้อยหกสิบองศาด้าน
ทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อป
แนวตั้งแนวนอนใช่ครับ
ช่วยเบรกเองอะไรเองไหมมีหมดทั้งสองตัว
มีมีมีครับ
ระบบ Adaptive ไหม
มีครับ
เร่งเองเบรกเองหมดทั้งสองรุ่นอัตราเร่งใช้ได้เลยเนี่ยขนาดแค่สองร้อยกว่าม้าช่วงล่างกำลังลองอยู่เพราะว่าแปลกๆไปหน่อย
คันนี้ล้อสิบแปดครับ
อ่านี่ล้อสิบแปด
แล้วก็ยางจะอ้วนหน่อยถ้าเป็นตัวท็อปนี่มันจะเป็นล้อยี่สิบ
อืม ฝนตกแล้วเราไม่ได้แล้วทดสอบยาง จี ที หน่อยไหม
<laughs>
ที่ให้ติดรถมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาทดสอบการฟังเสียงฝนกันนะครับว่าเก็บเสียงฝนได้ดีหรือเปล่าโอ้โห
โอ้
ตกหนักมาก
ตัวนี้ให้ลองตัวเริ่มต้นก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอลองตรงนี้มันจะเห็นความต่างกันนิดนึงครับ
ใช่ ใช่ ทดโอ้โหนี้ถือว่าทดสอบนี่เหมือนไปอยู่ในสนามเลยนะเพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งเปียกมีทั้งแห้งมีทั้งรถติดแล้วก็มีทั้งรถกวนประสาทด้วยนะฮะ
เราต้องออกซ้ายครับ
ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วครับ
อ่าปั๊บนี่การเปลี่ยนเลนแบบฉุกเฉินให้ด้วยอ่ะลองให้ทุกรูปแบบเลยเอาโอ้โห
โอ เอ็ม จี ครับ
นี่มันอะไรเนี่ยข้างหน้ามันติดอะไรวะที่เมื่อกี้เราเห็นรถติดข้างบนน่ะ
ใช่ใช่ผมว่ามันเหมือนติดอะไรสักอย่าง
เออ
ติดยาวเลย
พูดถึงในเมืองคล่องตัวพวงมาลัยอัตราทดได้อยู่แทรกซ้ายแทรกขวาเร็วกดติดเท้าได้ช่วงล่างถ้าลองในตัว standard ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองหนักมากนะครับแต่ว่าก็เป็น feel ของรถไฟฟ้าใน rate ราคาขนาดนี้นะอันนี้ผมต้องพูดกันแบบไม่อวยนะลองแค่นี้รู้เลยว่าน่าจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับหน้ากับหลังไม่ค่อยสัมพันธ์กันอีกแล้วนะครับ feel เดิมแต่ชอบอัตราเร่งว่าสองร้อยกว่าม้าขับดีแต่ก็อย่างว่านะครับในรถไซส์ประมาณนี้นะก็น่าจะประมาณ Atto สามใหญ่กว่า Dolphin หน่อย เอ็ม จี สี่ แต่ถ้าเป็นสองร้อยกว่าม้าก็ได้เปรียบเพราะพวกนั้นจะประมาณร้อยปลายๆถึงสองร้อยแต่ราคาคือล้านนะคนอื่นเขาไม่ถึงล้านกันสนับสนุนโดย Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า เอาละเมื่อกี้เราไปลองตัวเริ่มต้นกันแล้วครับ ทีนี้ตากฝนนะ ฝนเพิ่งหยุด คลิปเราก็จะตะกุกตะกักตึกนิดนึงนะฮะ นี่เริ่มหยุดแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุด เพราะนั้นเรามาดูกับอีกหนึ่งคันครับ Zeekr X แต่คันนี้เป็นตัวท็อป แพงกว่าประมาณแสนกว่าบาท เพราะเมื่อกี้เนี่ยล้านหนึ่งเก้าเก้ากับล้านสองอันนี้ล้านสามห้าอตีซะ แพงกว่าแสนห้าคุณได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูข้างนอกเลยเห็นเห็นเลยว่าสวยขึ้นจากอะไรรู้ป่ะล้อจากขอบ สิบแปดเป็นขอบ ยี่สิบ และที่สำคัญล้อขอบ ยี่สิบ เนี่ยแม่งล้อ forged ด้วยนะ lightweight น้ำหนักเบา แต่ผมเห็นรูปในโบชัวร์เนี่ยเขามีเบรกใหญ่ๆหล่อๆนะ แต่คันจริงไม่มีนะ เบรกใหญ่ขึ้นจริง แต่ไม่ใช่คาลิเปอร์ซิ่งนะ ใครอยากได้คาลิเปอร์ซิ่งก็เหมือนเดิมฮะ AZC Original ฮะ ต้องขายฮะ บอกเลยว่าคุณจะเอาซิ่งแค่ไหน Zeekr ต้องมีนะล้อใหญ่ขนาดนี้ต้องมีเบรกซิ่ง แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือข้างในนี่ข้างในมาดูเปิดมาเลยก็เห็นแล้ว ambient light แบบแนวแนวซิ่งซิ่งนะแว็บแรกเห็นอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยเป็น Yamaha ก็น่าจะเสียงไพเราะสนอหูขึ้นนะมีอะไรอีกอะมี display สะท้อนกระจกอ่ะอันนี้ตัวเริ่มต้นก็ไม่มีแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะความแรงครับจากขับหลังขับสองกลายมาเป็นขับสี่ สี่ร้อยกว่าม้ามอเตอร์คู่นะครับหน้าตัวหลังตัวแรงแน่นอนผมว่าศูนย์ร้อยนี่สี่ร้อยกว่าม้ารถไฟฟ้าน่าจะลงมาถึงสามวินะสามเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับความเร็วปลายเนี่ยเมื่อกี้ขับคันนู้นเนี่ยยังลองได้ไม่สุดนะครับเพราะว่าฝนตกแต่เขาบอกว่าล็อกไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนเจ้าคันนี้น่าจะสักหนึ่งร้อยเก้าน่าจะมีนะครับตามสเปคเดี๋ยวไปอ่านโบชัวร์ก่อนหนึ่งร้อยเก้าแต่คงไม่ถึงสองร้อยตอนนี้รถไฟฟ้านะติดอย่างเดียวแรงมากๆทำไมไม่ทำให้วิ่งได้สักสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคันไม่รู้จะวิจารณ์อะไรวะ Zeekr สวยทุกมุม เพื่อเฮียอะไรครับ นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร เดินมาปุ๊บติดเครื่องหน่อยติดเครื่องหน่อย ครับ เพื่ออะไรครับผม
น้าแจ่มแอบหน่อยครับน้าแจ่มแอบหน่อย
นะฮะ
น้าแจ่มหลบหน่อยครับ
โอ้โห
เหรอ
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
นี่
นี่
เขาท่า
ต้องท่าว่ะ
นี่อันนี้อันนี้เอาเบาะมาแบบสุดๆเลยนะ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเอาเบาะมาแบบสุดเลยเนี่ยคือเลยเสามาแล้วเนี่ยก็ยังนั่งได้นะ ยังนั่งได้อ่ะเดี๋ยวเราดูเบาะแบบปกตินะ ปกติคนเราก็ไม่มีใครเขานั่งแบบเลยนี่มาอยู่แล้วนี่ เหลือเฟือ สบายสบาย เบาะนุ่มดิปึ๊บนี่มีไฟหลังนะครับตรงนี้มีอะไรวะนี่คืออะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เอออันนี้น่าจะมีอะไรพวกแบบ ไม่รู้อะไรแหละแต่ยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับตรงนี้มีที่ชาร์จด้านหลังนะครับมีแอร์เป่าไข่นิดนึงนี่อันนี้เป่าไข่หน่อยนั่งแล้วก็ไข่จะเย็นๆ สบายๆเอารับลมนิดนึงสมมติถ้าเป็นสุภาพสตรีก็สบายเลยโอเคนะใช้ได้ดูดิ ให้พนักพิง นี่ อืมโอเคไม่ต้องอะไรมากครับบอกแล้วว่าเรามาวันนี้นะครับสเปคไว้ที่หลังเดี๋ยวสรุปตอนท้ายให้ในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็ในส่วนที่ผมชอบและไม่ชอบดูคลิปนะแจ่ม เอ เอส ซี มีแน่แหละอะไรที่ดีและไม่ดีไว้ตอนท้ายแต่ก่อนอื่นไปลองกันแบบเร็วๆกันก่อนหวังว่ารถคงไม่ติดนะอยากลองความแรงคันนี้มากเลยถนนจะไหวเปล่าไปกันครับเชิญ เอาละระดับการสร้างพลังงานคืนปกติอัตราเร่งความเร็วสปอร์ตระบบพวงมาลัยสปอร์ต
สปอร์ต อันนี้ชะลอเหมือนเดิมครับ
โอเค ดูซิว่าแรงแค่ไหนนี่กล้องแบบกล้อง
ช่วยดู
กล้องก็
ด้านบน
ช่วยชัดดีนะกล้องชัดดีนะ
ครับ
กล้องสามร้อยหกสิบมีทั้งคู่
คือ สามร้อยหกสิบ แนวนอนแนวตั้ง
อ่า
ทำงาน เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา
อ่าเอาละ เหมือนเดิมนะครับถนนก็เริ่มแห้งแล้วฮะ ก็ไม่กระด้างนะล้อขอบยี่สิบไม่รู้สึกเท่าไหร่นะถ้าเป็นถนน
จริงๆส่วนตัว ผมชอบนะ
เออถ้าเป็นถนนธรรมดานี่ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะเนี่ย
มันเหมือนมันลงตัวด้วยล้อยี่สิบแล้วยางบางลงมาหน่อย
เออ
มันพอดี คันนั้นมันจะออกนิ่มกว่าเพราะด้วยยางด้วย
เบาะเนี่ยถ้าตัว standard ซ้ายเป็นปรับมือ
มันจะเป็นเมนวล ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ไฟฟ้าทั้งคู่แล้วมันมีดันหลงดันหลังเนี่ยพี่เห็นเนี่ยปุ่มดันหลังเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีทั้งคู่ป่ะ
ตัว standard มีครับ แต่ว่าแต่ว่าตัวเบาะผมมาเป็น
มีเหมือนกัน
manual
โอเค
แต่ถ้าตัวเนี้ยมีทั้งคู่เหมือนกัน
พอเมื่อกี้เหมือนเขาดันไว้ ว่ามันอะไรทำไมมันแข็งแข็งอ๋อมีคนปรับไว้เอาลงแล้ว
อ่า จริงๆ Zeekr นี่คือใหม่มากในบ้านเราบางคนหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักเลยว่าแบรนด์อ่านว่าอะไร
อืม
จะเป็นคำถามที่พบบ่อยมากครับแบรนด์อ่านว่าอะไร
ก็มันอ่าน Zeekr ได้ไงจริงๆมันต้องซิกเฉย
ใช่คือแบบมันไม่มี e เนาะแต่ว่าก็โดยความเป็นแบรนด์ด้วยครับ
ๆเออ ซิก
Zeekr อะไรเงี้ย
มาจากคำว่าอะไรรู้ป่ะ
จริงๆมันแปลมันเป็นตัวย่อของหลายๆคำมารวมกันครับ
อืม
รวมรวมแล้วเป็นเหมือนเป็นประมาณว่ารุ่งอรุณของวันใหม่
อืมดาวอดีเดส
ประมาณไม่อาจจะไม่ <laughs> ทีนี้ตัวท็อปมันจะมีไฟวิ่งวิ่งอยู่บนฝากระโปรงแต่วันนั้นตัวเริ่มต้นอ่ะ ไม่มีมันเป็นตัวเริ่มต้น
ไอ้นี่เปลี่ยนสีได้ไหม Ambient Light มันไม่ Ambient Light เลยเนี่ย เรียก Ambient Light ไม่ได้นะ
เรียกเป็นไฟ ภายใน
เออ
แต่ลูกค้าก็เรียกติดปากแหละส่วนมาก
อืมติดปากไปแล้วไง
ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ตัวนี้วิ่งได้เยอะกว่าตัวขับสองไหม
น้อยลงกว่า ยี่สิบ โล
อ๋อน้อยลงกว่ายี่สิบโลแสดงว่าแบตเท่ากัน
สี่ แบตเท่ากัน
แบตเท่ากันมอเตอร์แรงขึ้น
แรงขึ้น
อ่าก็จะน้อยลงยี่สิบโล
เลนส์เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ
โอเค
ครับ น้อยลงนิดนึง
น้อยลงนิดนึงน้อยลงนิดนึงแต่ตอนนี้คือจะหลับแล้ว แม่งเงียบเกินรถไฟฟ้าเนี่ย
เงียบจริง
เงียบเบาะนั่งนุ่มหลับแล้วเนี่ยใกล้หลับแล้ว
คือรถมันมันมีความเป็นอยู่ utility ครับแบบว่า
อืม
เออแรงด้วยใช้งานได้ด้วยน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดิบเกินไป
อืม
สบายๆใช้งานได้จริงครับ
ถ้าในช่วงที่ออกตัวแบบอย่างเงี้ยช่วงความเร็วต่ำๆไม่หนีกันจริงๆสองร้อยกว่าม้าก็พอนะถือว่า เขาก็พุ่งอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่นี่คือพุ่งแล้วอาจจะไปยาวกว่า ไปลึกกว่า
อ่า
เบรกหน้าใหญ่กว่ากันไหมกับตัว standard
เออนิดนึงครับ
จานใหญ่กว่า
นิดนึงใช่ครับแต่ตัวคาลิเปอร์เหมือนกัน
อ๋อ ไม่ได้โคตรแรงนะครับโคตรง่วงต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าวันนี้เราไม่ได้ลองกันแบบโหดมันฮาแบบถึงพริกถึงขิงเพราะว่ารถติดครับนอกจากรถติดแล้วฝนก็ตกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการลองสมรรถนะความแรงโคตรโคตรแรงของตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับสี่ร้อยกว่าม้ากับแรงบิดมหาศาลที่เราไม่ได้ลองก่อนเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับมาถึงตอนนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะผมสรุปให้เลยว่าน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อถ้าผมจะซื้อรถรุ่นนี้ผมจะซื้อเพราะอะไรฟังกันตรงนี้สักนิดเดียวสั้นๆก่อนอื่นเรื่องความแรงถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าดึงลึกดึงยาวเฮ้ยขับแบบออกตัวเนี่ยเปลี่ยนเลนหรือการพุ่งออกไฟแดงหรือการจะเร่งแซงแบบกระชั้นชิดเนี่ยเฮ้ยสองร้อยกว่าม้าพอครับผมบอกเลยว่าพอกระฉับกระเฉงว่องไวรวดเร็วเพียงแต่ว่าสี่ร้อยกว่าม้าในตัวท็อปเนี่ยมันจะไปได้ในเรื่องของการลึกการชูดยาวว่าผมลองกดดูเนี่ยมันมันดึงแล้วมันดึงยาวแต่ช่วงแบบช่วงปื๊ดอ่ะเขาเรียกช่วงปื๊ดอย่างเงี้ยช่วงแวดออกเนี่ยพอๆกันไม่หนีกันมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแรงเนี่ยเลือกเอาเลยตามใจชอบถ้าจะมีไว้โชว์มีไว้คุยมีไว้ลึกก็ซื้อตัวสี่ร้อยกว่าม้าเพราะแพงกว่ากันแสนห้าเท่านั้นคุณก็จะได้เรื่องของสองมอเตอร์สองมอเตอร์มันก็กลายเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อการควบคุมเสถียรภาพเนี่ยบนถนนเปียกหรือการแบบขับขี่ก็อาจจะให้ความมั่นใจได้มากขึ้นกว่าจากที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะแต่ก็แลกไปด้วยระยะทางที่หายไปประมาณสักยี่สิบซึ่งนิดหน่อยผมว่านิดหน่อยถ้าเงินเหลือก็ซื้อตัวท็อปนะครับเพราะสิ่งที่คุณจะได้นะจากตัวท็อปเนี่ยมันมีเรื่องของล้อล้อฟอร์สขอบยี่สิบยางในในตัวขายจริงเรายังไม่แน่ใจนะว่าในตัวขายจริงจะให้เป็นอะไรแต่คือขวาตัวท็อปได้เป็น Continental ตัวเริ่มต้นได้เป็น จี ที ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ขายยางทั้งสองตัวนะแล้วก็ test ยางทั้งสองแบรนด์มาแล้วเอาง่ายๆนะสองแบรนด์นี้เอาแค่สีโลโก้อะยังสีเดียวกันเลยนะครับเพราะนั้นลายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสองแบรนด์นี่ทั้ง Conti ทั้ง จี ที เนี่ยแทบจะคลอดตามกันออกมาเลยนะครับแต่ว่าราคา จี ที เนี่ยเขาจะถูกกว่าเขาก็เลยเอาไว้ในรุ่นของตัว Standard แต่ไม่ใช่ห่วยนะผมก็ test ยางเข้ามาก็ตอนนี้รถไฟฟ้าใช้ยางแบรนด์นี้เยอะมากนะครับส่วนใครจะเปลี่ยนมาก็ซื้อแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ได้มา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้ล้อฟอสใหญ่กว่าได้ยางแพงขึ้นนะครับได้ เครื่องเสียง Yamaha ได้ Ambient Light นะครับได้จอยิงขึ้นกระจกได้แรงม้ามากขึ้นได้สองมอเตอร์ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่เหลือก็พอๆกันทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของสิ่งที่ประทับใจก่อน First Impression ครับอันดับแรกสวยคือต้องเข้าใจก่อนผมวิจารณ์ในมุมของผมนะครับในการซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยผมจะไม่ได้มองในเรื่องของอะไรมากมายคนอื่นจะดูซื้อรถยังไงก็เรื่องนึงแต่ผมจะซื้อรถเนี่ยอันดับแรกสวยก่อนนะครับผมซื้อรถเหมือนดูผู้หญิงอะนะผมผมมองที่หน้าตาก่อนคือคุณจะนิสัยดีทำกับข้าวเก่งอันนั้นไว้ทีหลังอันดับแรกคือมึงต้องสวยก่อนหน้าตาดูดีก่อนอ่ะเพราะนั้น Zeekr ให้ผ่านเลยในบรรดารถราคาประมาณนี้รถจีนที่เข้ามาอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมว่าเขาสวยสุดนะสำหรับผมนะผมว่าสวยเลยอ่ะสองแรงไหมอ่าเหมือนกันเครื่องยนต์เป็นยังไงแรงแค่ไหนอ่ะพอเป็นรถไฟฟ้าแรงไหมอ่ะทีนี้ในส่วนที่ลึกลงไปนะครับมันต้องเรียนรู้และช่วงล่างนะครับเพราะนั้นเรายังไม่พูดถึงนะเราเอาข้อดีก่อนข้อดีคือหนึ่งสวยเครื่องยนต์แรงแล้วก็ภายในการประกอบวัสดุซึ่งผมว่าหลายๆยี่ห้อมันเหมือนดีไซน์ไม่เสร็จอะหน้าสวยตูดไม่สวยตูดสวยหน้าดูไม่ดีนะครับนะหน้าคมตูดบานบ้างตูดบานหน้าไม่สวยผิวไม่สวยเนื้อไม่ละเอียดแขนใหญ่อะไรเงี้ยแต่เจ้าตัว Zeekr ผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจอะนะครับตั้งใจในการออกแบบเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปถามมาเขาบอกคนออกแบบนี่ชื่อสตีเวนเจอราร์ดไม่ใช่อะไรไม่รู้เจอราฟเจอเลิฟอะไรเนี่ยเหมือนออกแบบรถหรูๆมาหลายแบรนด์นะครับก็ก็เลยรู้สึกว่าออกแบบได้สวยออกแบบดีภายในดูดีดูพรีเมียมวัสดุโอเคผ่านลูกลงลูกเล่นใช้ได้ นะครับก็เรียกว่ามาครบมาครบทีนี้ เอาข้อเสียบ้างนะพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอะไรก็ดีไปหมดข้อเสียคือหนึ่งตั้งราคาสูงไปหน่อยอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าในรถไซส์ขนาดนี้นะครับจากฐานล้อเขายาวนะนั่งสบายนะครับเมื่อกี้ผมลองไปนั่งด้านหลังดูก็รู้สึกสบายดีอาจจะด้วยยาวแต่ไม่ได้ใหญ่เจ็บนิดนึงลึกจุกไม่ใช่จริงๆฐานล้อนี่เกือบเท่า Fortuner นะนะครับเท่าที่เช็คเช็คมานะครับนั่งสบายอยู่แต่ว่าไซส์รถมันจะเหมือนประมาณพวก subcompact compact เอส ยู วี อ่ะนะครับซึ่งรถใน range ราคาขนาดนี้ถ้าเป็นรถไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยหกแสน เจ็ดแสน เก้าแสน ไม่เกินนี้ถือว่า Zeekr กล้าตั้งราคาล้านกว่าเนี่ยอาจจะทำให้คนฉุกคิดนิดนึงแต่อย่างที่บอกครับก็สวยกว่าสวยกว่าก็ต้องจ่ายแพงกว่าถูกปะล่ะเออมันมันก็เป็นเรื่องปกติสวยหน่อยก็ สามหมื่น นะขี้เหร่หน่อยก็ สี่พัน ห้าพัน ก็ว่ากันไป เออนะหลังสวนก็พันสองอะไรเงี้ยมันมันก็ตาม rate ความงามนะครับเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะกล้าตั้งราคาขนาดนี้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับในมุมผมนะข้อด้อยแล้วกันอย่าเรียกว่าข้อเสียเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างก็ยังคงเป็น feel ของช่วงล่างในรถไฟฟ้าจีนใน rate ราคาประมาณหนึ่งล้านหรือล้านกว่าบาทก็จะเป็น feel นี้แทบทั้งนั้นอันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่าเขาทำไมทุ่มทุนในการ วิจัยต่างๆทำไมไม่วิจัยช่วงล่างให้มันมาแบบแล้วขับได้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องออกมาแล้วแล้วมาแบ่งรายได้ให้กับร้านแต่งรถอย่างพวกผมทำไมนะครับก็อาจจะเป็นข้อดีของผมละกันคือซื้อออกมาแล้ว ถ้าคุณอยากจะให้รถเนี่ยมันขับได้ firm กว่านี้ นิ่งกว่านี้ก็มาเสียเงินให้กับร้านแต่งรถทั่วไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะช่วงล่างสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแต่ว่าของเดิมๆเนี่ยพอใช้งานการ balance หน้าหลังยังไม่โอเค ขับแล้วก็มีอาการกระเด้งกระดอนนิ่มเกินไปในบางช่วง กระด้างเกินไปในบางทีเขาเรียกว่ามันมันไม่ smooth นะครับก็อันนี้คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่เหมือนรถบางรุ่นที่ผมพูดเลยว่าแม่งแย่ อันนี้ถือว่าด้อยไปหน่อยอ่ายังไม่ยังรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับในเรื่องของช่วงล่าง ส่วนข้อเสียตัวอื่นหรือข้อด้อยตัวอื่นเนี่ยเท่าที่เจอลองขับวันนี้สั้นๆนะครับก็ยังไม่รู้สึกอะไร โดยรวมถือว่าโอเค ผมให้ประมาณสักแปดเต็มสิบอาจจะดูเหมือนเยอะนะ ผมให้ไปเรื่องของความสวยงามมากกว่า สวยผมเชื่อว่าสาวๆ หลาย ๆ ท่าน ถ้ามาเห็นรถรุ่นนี้น่าจะว้าว น่าจะแบบ happy ภายในดูดีอ่ะดูแพงนะ ขี่แล้วดูแบบถ้าเป็นเป็นสมัยก่อนเนี่ยรถหน้าตาแบบนี้ต้องมี สอง ล้านกว่านะ ยังไงคุณก็ต้องจ่ายเงินต้องมีสองล้านห้ากับรถหน้าตาแบบนี้ถ้าเป็นยุโรปแบบแบรนด์หรูว่าจะแพงกว่านั้นนะครับกับรถที่ดูพรีเมียมขนาดนี้เพราะจริงๆเนี่ยหลาย ๆ คนยังไม่รู้นะ เราดูเสาหลังแล้วก็รู้แล้วว่ารถรุ่นนี้เหมือนรถอะไรนะผมพูดก็ได้คงไม่ไม่ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรหรอกนะครับ จริงๆก็คือ Volvo นะครับตัวนี้เขาก็คือตัวเดียวกันแหละแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Volvo นั่นแหละนะครับซึ่ง Volvo ตอนเปิดตัว สอง ล้านกว่านะครับปัจจุบันเนี่ยราคาตัวท็อปก็อยู่ล้านเจ็ดกว่าแล้วผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งคุณสามารถมาซื้อ Zeekr ตัวท็อปในราคาเพียงแค่ล้านสามห้าหายไปหลายแสนในรถที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันอ่ะพูดง่ายๆแล้วผมว่าดูซิ่งกว่า Volvo ด้วยซ้ำ Volvo อย่าโกรธนะนะครับ Volvo อย่าโกรธถ้าอยากจะให้ดีกว่านี้ก็เอาผมไปรีวิวได้นะ Volvo นะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ใหม่เดี๋ยวพูดให้ใหม่โอเคนะนะครับเพราะนั้นโอเคสำหรับ Zeekr ก็วันนี้สั้นๆเพราะเรามีเวลาแค่นี้จริงๆนะครับวันนี้ Zeekr ซึ่ง สอง คันนี้นะครับก็ได้รับการอนุเคราะห์นะฮะจาก Zeekr ในเครือของ C Mobility Plus นะครับนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องพูดไม่ได้เพราะคนนี้เนี่ยตามผมมาตลอดดูแลกันมานะฮะน้อง เอส อี เรียก เอส อี ดีกว่าได้ดูหรูๆจะได้ดูแบบดูดีหน่อยเซลล์นี่แหละ <laughs> นี่ขอดูหน้านะฮะขอดูหน้าหน่อยนี่คนนี้นี่คนนี้นะใครอยากซื้อ Zeekr ก็ติดต่อเขาได้ น้องรงอยู่อีกนานไหมจะอยู่อีกนานไหม
นานครับ
Zeekr
นานครับ
โอเคยาว
ยาวครับ
อยู่ยาวดูแลกันเต็มที่
ครับ
ไม่หนีไปไหนนะ
ครับผม
โอเคนะครับก็วันนี้นะครับแค่นี้สั้นๆนะจริงๆเราไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมเนี่ยมีทั้งศรีนครินทร์แล้วก็วิภาวดีรอแป๊บส่วนใครไม่อยากรอโชว์รูมอยากไปซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแทนอื่นจริงๆเนี่ย Zeekr ก็มีหลาย dealer ใหญ่
ครับ
ใช่ไหมมีของเรา
ครับ
มีอะไรมีกาแลก
ครับ
ใช่ไหมพูดได้
ครับ
พูดแหละเพราะว่ากาแลกเขาเชิญไปลองรถอยู่แต่ว่าผมติดคิวไม่ว่างวันนี้ก็เลยมาลองที่ C Mobility ชื่อเรียกยากซะด้วยบอกเขาเปลี่ยนชื่อมันสั้นๆได้ไหมฮะอะไรสักชื่อได้ไหม
ครับผม
Mobility เหมือน Mobilio Honda อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรียกงงๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Zeekr X น่าสนใจนะมีอะไรก็ติดต่อน้องลงเขานะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ มีระบบป้องกันหนีบแขนปะ มีดิ
เนมนี่คราวที่แล้วก็เนม
นี่ อ๋อมันไม่หนีบหรอก
ผมเกือบขาด
อืมแขนเลย
มันกรึบเนี่ย
เออไม่กรึบหรอก
เฮ้ย
<laughs> ก็อยู่
นะนะ
เอาอีกแล้วไม่ดูเวลาเลย
จบ จบแค่นี้จริงๆเหรอ
แค่นี้แหละนี่ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้ว
มันไม่ใช่สไตล์พี่อะดิ
ทำไมจะเอาอะไรอีกอะ
มันไม่มีลองแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกให้กูไปหมุนโชว์ไง
อ๋อพี่เรียนดิฟมา
เออเอาเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเอานี้ก่อนเรื่องนึงจะมึงจะเอาซิ่งกว่านี้ใช่ไหม
ใช่อยากได้ซิ่งๆหน่อย
ก็ใครอยากได้ซิ่งกว่านี้ก็เอารถมาให้ผมลองจะศูนย์ไหนก็ได้เดี๋ยวผมลองให้เลยแบบโหดๆเดี๋ยวลงอีกช่องทางนึงก็ได้เดี๋ยวกูลงต๊อกต๊อกให้เอออะไร
เอาแล้วแล้วช่องอื่นเขาบอกว่าช่วงล่างโคตรดี
ก็นั่นมันเรื่องของช่องอื่นที่ช่องกูอ่ะเออใครจะดูก็ดูเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณเลยเออทำไมเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าบอกช่วงล่างนี่คือสุดยอดดีกว่าแบรนด์อื่น
ก็สุดยอดก็สุดยอดของเขาก็สุดยอดของผมมันไม่เหมือนกันเออผมก็ขับรถทุกวันน่ะผมขับรถทุกวันเอาง่ายๆผมขับรถทุกวันผมขับรถมากกว่าแท็กซี่บางคนอีกอะ เออเอาเอาง่ายๆว่า
อืม
มันเป็นคำวิจารณ์ส่วนตัวเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับเออคือถ้าช่องอื่นหรือว่าช่องใหญ่เขามีความน่าเชื่อถือแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันช่องผมอาจจะไม่น่าเชื่อถือก็ได้แต่ในความรู้สึกของผมซึ่งผมทำรถทุกวันแต่งรถทุกวันทำช่วงล่างแล้วก็ขับรถมาก็เยอะพอสมควรแหละรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ก็ไม่ได้แย่นะต้องบอกว่าช่วงล่างไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดใน segment นี้ก็ยังต้องปรับปรุงสำหรับผมต้องปรับปรุง อ่ะเดี๋ยวลองโหดๆให้แล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกันคลิปนี้ ขอนำเสนอแบบนี้คลิปหน้าถ้าได้ลองโหดๆกว่านี้อาจจะดีก็ได้ว่ากันว่ากันคลิปหน้านะรอชมกดสับไข่ไว้สับไข่สับไข่สับไข่โอเคนะ
อืม โอเค
ไปก่อน